อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว คือวลีทองที่คงไม่มีนักลงทุนคนใดไม่เคยได้ยิน เพราะหากไข่ในตะกร้าหนึ่งตกแตกเสียหาย ก็ยังมีตะกร้าอื่นๆอีก การลงทุนก็เช่นกัน เพราะในแต่ละประเทศมีภาวะเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันออกไป ส่งผลให้โอกาสในการสร้างผลตอบแทนมีความแตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกลงทุนในประเทศใดเพียงประเทศเดียว อาจหมายถึงการจำกัดโอกาสในการสร้างผลตอบแทน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าควรเลือกกระจายการลงทุนในประเทศใด หลักๆ คือต้องเข้าใจปัจจัยสำคัญในการวิเคราะห์เศรษฐกิจของแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน เช่น อยากลงทุนในสหรัฐอเมริกา เราควรให้ความสนใจตัวเลขที่เกี่ยวกับตลาดแรงงาน เพราะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับทั้งตลาดหุ้น อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล และเงินดอลลาร์สหรัฐ เพราะตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งคือพื้นฐานของเศรษฐกิจสหรัฐ แต่ถ้าสนใจลงทุนในจีน ต้องให้ความสนใจดัชนียอดค้าปลีก ที่บอกทิศทางการใช้จ่ายของผู้บริโภค เพราะมีสัดส่วนที่ใหญ่เกินครึ่งของเศรษฐกิจจีน เมื่อรู้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจใดที่ควรติดตามและให้ความสนใจ เราก็จะสามารถประเมินทิศทาง โอกาส และความเสี่ยงของการลงทุนหลักทรัพย์ในแต่ละประเทศได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบกับการลงทุนในหลักทรัพย์ต่าง ๆ ทั่วโลก นั่นก็คือ อัตราดอกเบี้ยนโยบาย อัตราแลกเปลี่ยน และเงินทุนเคลื่อนย้าย หรือที่เรียกว่า Fund Flow ทั้ง 3 ปัจจัยนี้มีความสัมพันธ์และจะส่งผลกระทบต่อกัน เพราะตามหลักการแล้วนักลงทุนย่อมมองหาผลตอบแทนที่ดีที่สุด ดังนั้นนักลงทุนจะนำเงินไปลงทุนในที่ที่ผลตอบแทนดีที่สุด และจะเคลื่อนย้ายเงินลงทุนอยู่เสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อประเทศใดมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็มักจะมีเงินลงทุนไหลเข้าไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อพันธบัตรหรือไปฝากเงินเป็นต้น และเมื่อมีเงินไหลเข้าประเทศนั้นมากๆ ก็จะส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยน หรือค่าเงินของประเทศนั้นแข็งค่าขึ้น ซึ่งค่าเงินที่แข็งค่า หรืออ่อนค่าลง ย่อมส่งผลต่ออัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้รับจากการลงทุนในต่างประเทศ ถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการนำเงินลงทุนจากพอร์ตลงทุนต่างประเทศ กลับเข้ามาในประเทศ ย่อมอยากให้ค่าเงินอ่อนค่า เพราะจะทำให้แลกเงินได้มากขึ้น ส่งผลให้ผลตอบแทนโดยรวมสูงขึ้น ในทางกลับกัน หากอยากแลกเงินเพื่อไปลงทุนในต่างประเทศ การที่ค่าเงินอ่อนค่า ก็จะทำให้แลกสกุลเงินต่างประเทศได้น้อยลง ส่งผลให้มีต้นทุนในการลงทุนที่แพงขึ้นนั่นเอง เรื่องของค่าเงินจึงถือเป็นความเสี่ยงหลักที่นักลงทุนต้องให้ความสนใจอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงด้านอื่น ๆ ที่ต้องพึงระวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงจากการเมือง หรือนโยบายของประเทศนั้นๆ ความเสี่ยงจากกฎเกณฑ์และภาษีอากร ความเสี่ยงของหลักทรัพย์หรือบริษัทที่จะลงทุน ความเสี่ยงเรื่องข้อมูลข่าวสาร ความแตกต่างของ time zone รวมไปถึงความเสี่ยงจากค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ แม้จะดูเหมือนมีหลายเรื่องให้ต้องระวัง แต่ความเสี่ยงเหล่านี้จะลดลงได้ด้วยการศึกษาหาความรู้หมั่นติดตามข่าวสาร และวิเคราะห์ข้อมูลอยู่เสมอ ปัจจุบันมีแหล่งความรู้และ tools ต่างๆ มากมาย ที่ช่วยรวบรวมคัดกรองข้อมูลให้นักลงทุนได้เลือกใช้ ขอเพียงแค่เราไม่ย่อท้อต่อการศึกษาหาข้อมูล การลงทุนในต่างประเทศก็จะเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุน และเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้ ถ้ามั่นใจแล้วก็เริ่มลงทุนหลักทรัพย์ต่างประเทศผ่านตลาดหุ้นไทยได้เลย 21-Day Challenge เปิดโลกลงทุนต่างประเทศผ่านตลาดหุ้นไทย